กลับมาเรื่องนี้ไปดูเรื่องเพื่อนสาวฉันหน่อยบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีคุณผู้ชมขา
ค่ะ
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับแม่บุ๋มแม่บุ๋มไม่ปล่อยให้ มาด่าแล้วก็มากล่าวหาแบบลอยๆนะคะล่าสุดนะคะฟ้องเรียกค่าเสียหาย5 ล้านนะคะเกรียนคีย์บอร์ดหรือพวกที่ด่าทางเน็ตคือเขากล่าวหาว่าบุ๋มปนัดดานะคะ ประเภทว่าไม่ทำงานทำการค่ะเอาเงินบริจาคนะไปเที่ยว เขาบอกแบบนี้ เนี่ย ทำให้แม่บุ๋มเคืองนะคะคือกล่าวหาค่ะบุ๋มบอกว่าไปเอาความมั่นใจมาจากไหนถึงมากล่าวหาว่าบุ๋มเนี่ยตั้งแต่ติดโควิดหนักๆแล้วมาน้ำท่วมเนี่ยเพิ่งได้พักวันนี้คือเขาพักไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวนะพาลูกสาวไปเรียนดำน้ำไปสอบดำน้ำทีนี้กลายเป็นว่าคนก็มาวิจารณ์ว่าคนอื่นเขาทำงานหนักกันนะบุ๋มปนัดดานะไปเที่ยวเนี่ย คลิปเนี้ยมันเลยกลายเป็นประเด็นเลย
คือประเด็นสำคัญก็คือใช้คำนี้เขาบอกว่านำเงินบริจาคไปเที่ยวใช้จ่ายส่วนตัวมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเอ้ย มันพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดถ้ามันก็เลยต้องออกมาจัดการ
คือฉันบอกเลยนะฉันคบกับบุ๋มปนัดดามาเนี่ยจะ10 ปีแล้วบุ๋มปนัดดาเนี่ยควักเงินตัวเองทุกเดือนในการช่วยคนนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเวลานางว่างปุ๊บนางจะบอกเลยว่าวันนี้นางไม่มีคิวงานใครจะเอานางไปทำอะไรเอาเลย
ใช่
มีเคสอะไรให้นางไปลงทำเลย บางวันน่ะเมื่อก่อนฉันจัดรายการอีกรายการหนึ่งช่อง9ตกมันบันเทิงน่ะบ้านเก่าฉันน่ะ รายการบ่าย 3บ่าย 4เนี่ยนางหอบตะลีตะเหลือกกลับมาถามบุ๋มเธอไปไหนอะ อู๋พี่บอยหนูเพิ่งไปสุพรรณมาไปช่วยเด็กถูกพ่อข่มขืนอย่างเงี้ยนึกออกปะคือเราอยู่กับเขามาเนี่ยฉันใช้ตัวฉันการันตีได้เลยว่าไอ้เรื่องเอาเงินบริจาคมาเที่ยวนะบุ๋มปนัดดาไม่มีหรอก แต่ทีนี้เนี่ยนาง
เอาคน
ชาวเน็ตอะแม่
ก็ไม่อยากจะฟ้องหรอกนะ
สรรหาจะพิมพ์สรรหาจะรู้ผู้รู้ผู้ตื่น
ผู้เบิกบานเนี่ยบาน
อยากจะ
พูด
เลยไง
เป็น
จริงๆฉันเดาเลยนะว่าบุ๋มปนัดดาเนี่ยมีเงินหลายร้อยล้านเป็นเงินสดๆเพราะตั้งแต่นางได้นางสาวไทยมาเนี่ย
อยาก
ฉันบอกเลยว่านางงานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบเล่นละคร
แม่อ้วนคำว่างานเยอะงานฟรีเปล่า
พิธีกร ไม่งานช่วง
งาน thank you
บางวัน8งานคืองานได้เงินเยอะมากๆเพราะฉะนั้นมีเงินเยอะเขาไม่ทำแบบนี้หรอกบุ๋ม
คือเวลาเห็นคนเที่ยวอ่ะไม่ต้องไปแซะเขาเพราะตอนเขาลงรูปตอนเขาทำงานเขาไม่ได้ลงรูปก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตนั้นเขาจะเที่ยวอย่างเดียวหนูฝากไว้ให้เลย
แต่จะพูดให้ฟังนะที่รู้ๆตอนนี้บุ๋มปนัดดานะผอมลงเยอะมากเอวสับขายาวผอมลงเยอะมากนะ
นางสวยอะโธเพราะฉะนั้นพี่ผู้ชายที่มาด่าบุ๋มปนัดดามากล่าวหาว่าเขาเอาเงินบริจาคไปเที่ยวน่ะถือเป็นบุคคลผู้โชคดีรายแรกนะคะ
นางสวย
โดนไหมแม่
ที่บุ๋มปนัดดาฟ้องไง
อ้าว
แล้วฟ้องเบาๆ5 ล้านคิดจะโพสคิดถึงโพสคิด
สบาย
พอด
จะเม้นคิดถึงแมท
แมท
<laughs> เต็มไปหมดนะคะก็อย่าคิดว่า IG อวตาร IG ปลอมหรืออะไรก็ตามเนี่ยตำรวจเขาตามเจอ
ตามได้ไหม
ตามได้หมดแม่ไม่ว่าจะใช้รูปลิงรูปหมาอะไรตามได้หมด ไม่ต้องหลบนะคะเราหาเจอ
ค่ะ